สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า นะคะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เป็นการเปิดแบบโดยรวมเป็นการเปิดแบบทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ มาดูพลังงานของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ เราเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ เรามาดูพลังงานของชาวราศีมีนนะคะ ในช่วง นี้คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ The Hangman The Star นะคะ ตัวคุณเหมือนกับอยู่ในช่วงของการพัก อยู่ในช่วงของการเยียวยาตัวเอง มีพลังงานของการเยียวยาตัวเอง อยู่นิ่งคิด อยู่ในสภาวะอารมณ์ที่เหมือนกำลังคิดและตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ คุณก็มีความรู้สึกละล้าละลังนะคะ เอ๊ะ เอายังไงดีนะคะ พลังงานของคุณนะคะ คุณอาจจะ คุยกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ได้นะคะ เจ็ดดาบคือ โอเค เจ็ดดาบเป็น The Hermit นะคะ อืม เรารู้สึกว่าตัวคุณนะคะ ชาวราศีมีน คุณแบบกำลังคิดนะคะ เพื่อที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่าง อาจจะกับคนเดิมๆ ความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้นะคะ ที่คุณคิดว่า จะกลับไปดีไหม จะให้โอกาสดีไหม ลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าในตอนนี้คุณอาจจะ เยียวยาตัวคุณเองได้แล้วนะคะ คุณอาจจะเดินหน้าได้แล้วนะคะ อืม แต่ตอนนี้ก็มีเรื่องของคนเก่าๆกลับมานะคะ ในบางท่านก็เป็นรักต่างวัยด้วยนะคะ อืม หรือถ้าไม่ใช่คนเก่าๆนะคะ ชาวราศีมีน คุณน่าจะแบบ กำลังคิดอยู่ว่าจะกลับไปคืนดี จะให้โอกาสใครสักคนหนึ่งอยู่ไหมนะคะ คุณกำลังคิดแล้วคุณก็ยัง คิดไม่ตกนะคะ เป็น The Hangman ขึ้นมาน่ะ อืม คุณอาจจะได้รับข่าวสารจากเขานะคะ คุณอาจจะยังมีความรู้สึกดีๆ กับเขาอยู่นะคะ แต่คุณก็นิ่งนะคะ คุณไม่ได้แสดงออกถึงความรู้สึกนั้นๆให้กับเขาได้รับรู้นะคะ อืม พลังงานประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนเดี๋ยวเรามาดูว่าพลังงานของเขานะคะ เป็นยังไงบ้าง คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือชาวราศีกันนะ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ อ่ามาดูว่าขอเอาสำรับนี้นะ เขาอะค่ะ เขาเป็นยังไงบ้างคะ เขาที่ชาวราศีมีน กำลังคิดถึงหกถ้วยขึ้นมาทั้งสองสำรับเหมือนกันนะคะ ก็ อืม มี โอ้โห The Hermit ขึ้นมาเหมือนกันอีก พลังงานค่อนข้างที่จะตรงกันนะ เรารู้สึกว่าเขาก็กำลังคิดนะคะ คิดและประเมินอยู่ว่า เอ๊ะ จะเอายังไงดี เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณนะเนี่ย อืม เขาเหมือนอยาก เอ่อกำลัง คิดหาวิธีการใช่เขาคิดหนักในช่วงนี้พลังงานของเขาคือการคิดหนักเพื่อที่จะหาวิธีการอะไรบางอย่าง กลับไปขอโอกาสนะคะคืนดีนะคะ ในความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งอาจจะเป็นกับคุณก็ได้นะคะชาวราศีมีนนะ อืม เขาอยากได้รับโอกาสนะคะขอดูว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีมีนนะ King of Cups รักแหละนะคะรักรู้สึกดีๆนะคะเจ็ดถ้วยค่อนข้างคิดมากเลยช่วงนี้คิดหลายอย่าง จะเอายังไงดีจะได้รับโอกาสไหม The Moon นะ จะได้รับโอกาสจากคุณไหมนะคะ หรือจะตัดใจดีจะขอโอกาสจากคุณดีไหมอะไรลักษณะนี้นะคะเขาค่อนข้างเครียดวิตกกังวลนะคะ ในช่วงนี้ถามว่าเขารู้สึกยังไงคุณเขาอาจจะมองว่าคุณก็มีคนเข้าหามากมายนะคะในช่วงนี้คุณค่อนข้างดูมีเสน่ห์นะคะมีตัวเลือกเยอะอะไรลักษณะนี้ด้วยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณอาจจะไม่อยากให้โอกาสเขาแล้วตั้งดาบกับเขาแล้วก็ได้นะคะเขาทำให้คุณเสียใจผิดหวังนะคะ เขาอาจจะมองว่าคุณตัดใจจากเขาแล้วนะคะแล้วก็เดินหน้าต่อแล้วนะคะสำหรับ หกไม้ขึ้นมาเนี่ยอืม คุณอาจอาจจะแบบ เยียวยาความรู้สึกของคุณเองได้แล้วแล้วคุณก็ไปต่อข้างหน้าแล้วอะไรเงี้ยลักษณะนี้นะคะ จริงๆขอดูนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ เนี่ยเขาอยากได้รับโอกาสนะคะ คุณยังเป็นคนที่ใช่คนในอุดมคติของเขาอยู่นะ King of Wands เขามีการรอคอยนะคะในช่วงนี้ อาจจะเป็นช่วงที่ห่างกันนะคะในบางท่านก็แบบอยู่กันคนละที่นะคะอยู่ไกลกันด้วยนะเนี่ยอืม บางท่านก็คุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะเขายังมีความมั่นคงให้กับคุณอยู่นะเรารู้สึกอย่างนั้นนะ อยากได้รับโอกาสค่ะแต่เขาค่อนข้างคิดมากเขากลัวว่าคุณจะไม่เปิดใจให้กับเขาแล้วนะคะ เนี่ย เขาเขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะ เขาก็คิดว่าคุณน่าจะปิดกั้นเขาแล้ว หรือไม่งั้นก็ ไม่ให้โอกาสเขาหรือคุณแบบไปข้างหน้าแล้ว move on แล้วอะไรลักษณะนี้นะคะ อืม ทีนี้มาดูว่า เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณคืออะไรเอ่ย ควีนถือไม้นะคะ คุณกับเขาค่อนข้างมีอะไรที่เหมือนเหมือนกันนะคะ The Sun The World เขายังพอใจในความสัมพันธ์นี้ เขายัง เขายังมองว่า คุณคือคนที่ใช่นะคะ เป็น The Star ของเขานะคะ เขายังหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่แบบว่าคุณกับเขาจะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือว่า อืม เขาอยากบอกอะไรคุณคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ เขายังรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ ต่อให้ในตอนนี้มันมีการพังกันไป มีการเงียบหายกันไป หรือว่ามีการทะเลาะนะคะ หรือจบกันไปอย่างกระทันหันนะคะ เนี่ย The Lover The Lover ในบางท่านมีเรื่องของรักซ้อนนะคะ มีเรื่องโป๊แตก เรื่องของรักซ้อนเกิดขึ้นนะคะ The Lover นะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนนะคะ เขาค่อนข้างเครียดค่ะ แล้วก็แบบ เขายังชอบคุณอยู่มากๆนะคะ เขายังไม่ได้ลืมคุณนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคือเขา เขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย วนกลับมาอีกครั้ง มีการได้พูดได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ เขาน่าจะอยากให้คุณกับเขาได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ อืม เขายังอยากจะบอกว่าคุณก็ยังอยู่ในใจเขาเสมอนะคะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นแบบไหนนะ มาดูแนวโน้มดีกว่า แนวโน้ม แนวโน้มความสัมพันธ์ คือตอนนี้นกรู้สึกว่า สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เขา เขายังรู้สึกดีๆกับคุณอะอืม ต่อให้ความรู้สึกนั้นเขาจะไม่ได้บอกคุณนะคะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นรักซ้อนหรือไม่ก็ตามนะคะ เขายังแบบ อยากจะปรับความเข้าใจกับคุณ อยากจะพูด อยากจะคุยนะคะ อะไรที่มันจบมันพังกันไปแล้ว ก็อยากจะให้กลับมาปรับความเข้าใจกัน เขาก็ค่อนข้างเครียดนะคะ เขานอนไม่หลับนะคะ คือถ้าเขาไม่แสดงออกนะคะ ในความแบบทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ย ใช่ว่าเขาจะไม่คิดนะคะ เก้าดาบค่อนข้างเครียดนะคะ นอนไม่หลับนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนหน่อยนะ หนึ่งถ้วยค่ะ มีเกณฑ์แหละ มีเกณฑ์ที่คน คือตัวเขานั่นแหละจะเข้ามาขอโอกาสในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สี่ถ้วย คนที่เคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจน่ะนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นม่ายหรือไม่เป็นม่ายก็ได้ หรือคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่คุณรู้สึกดีๆด้วยอ่ะ เขาจะกลับเข้ามา ทำให้หัวใจคุณฟูขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอโอกาสจากคุณ อาจจะเป็นในลักษณะของรักสามเศร้าก็ได้ คนที่ทำให้คุณเสียใจอะค่ะ ผิดหวัง และคนที่ คุณก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นออกจากความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาได้นะคะ คุณยังไม่สามารถที่จะปลดปล่อยตัวเองได้นะคะ อืม คุณยังมีความละล้าละลังกับเขานะคะ ความสัมพันธ์นี้ในบางท่านก็ไม่ได้เปิดเผยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ แอบแอบคุยกันอะไรลักษณะเนี้ย อืม รู้สึกว่าคุณน่ะ ถ้าคุณทำใจได้จริงๆอ่ะ คุณจะ คุณจะไม่เป็น The Hangman นะ The Hangman คุณค่อนข้างคิดหนักอยู่ คุณมีความคิดถึงเขา คุณมีความละล้าละลัง นะคะ คุณอาจจะเยียวยาตัวเองได้ส่วนหนึ่งก็จริง แต่ถามว่าได้ทั้งหมดแล้วหรือยัง ก็ยังนะคะ ชาวราศีมีนนะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ อืม ก็คือเนี่ยแหละ คนคนนี้ คนที่ทำให้คุณเป็นแบบเนี้ย คือ แปดดาบนะคะ คนที่มีปัญหากับคุณ คนที่หันหลังให้กับคุณไป คนที่แบบ ทำให้คุณเจ็บปวดอยู่ทุกวันนี้ เขาจะกลับเข้ามานะคะ แต่คุณก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนไม่แสดงออกหรือว่า สี่ถ้วยคือคุณอาจจะยังไม่พร้อมคุยกับเขา หรือว่าคุณอาจจะยังปิดกั้นเขาอยู่ก็ได้นะคะ แนวโน้มคือ นกรู้สึกว่าคุณจะยังเฉยๆกับเขาในการ ที่เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณ คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะคุยหรือคุณยังไม่ได้เปิดใจ เปิด เปิดโอกาสให้กับเขาขนาดนั้นนะคะ คือคุณอาจจะต้องดูสถานการณ์ดูท่าที หรือว่าคุณอาจจะต้อง คิดให้มากกว่านี้เพื่อที่จะตัดสินใจว่า จะให้คนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกไหม นะคะ ก็มีเกณฑ์ค่ะที่คุณจะต้องคิดหนักเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับครึ่งเดือนแรกนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ให้กับช่อง Nara Tarot ของเราขอบคุณคอมเมนต์ดีๆ น่ารักน่ารักนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ